คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ดูทรงน่าจะประมาณ 7,000 Robux ว่ะ
มันเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนตัวในตู้ไปแล้วเหรอ
เปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าตัวพวกนั้นก็ limited เลย
อ๋อ
ไปจัดไป ราคามันแพงขึ้นไปเนี่ย โอเคไม่แพงนะ อ่ะ ฟูม โอ้โห เอาเรื่องเหมือนเดิมเลยไอ้
ตัวอะไรวะ เขียวมาแต่ไกล
เอ้ย ทำไปเล่นไหมเบจิต้ากูนะเว้ย นี
แวม่ไพร์เหรอ
โคตรกระโปง แพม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 
อืม แวมไพร์ไปอีกตัว
เฮ้ยทำไปเล่นมันดีกว่าตัวเก่าหน่อยกูไม่รู้ว่ามันฟิวชั่นได้ด้วยแต่ว่า
มันก็เอาไปทำอะไรได้เยอะกว่าฮะเอ้ย
เฮ้ย เฮ้
เอ้ย
ย
เอ้ยเอาเรื่อง
ทำเป็นเล่นไป
ตัวอะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไรไม่รู้จากไอ้นี่เปล่าวะไอ้นั่นป้า
นารูโตะเหรอ
ไม่ใช่นะไม่น่าละไม่รู้วะ
ใช่เหรอ
อันนี้ไหมให้มันไม่ซ้ำสักตัวดิวะ นี่ริวมะเป็นไงเฮ้ยไม่มันซ้ำเนี่ยว่ะเฮ้ย จะไปดิจะไปดิเบิ่มเบิ่มอ่ะเบิ่มเบิ่มอ่ะ
เออนี่หมุนมายังไม่เห็นแดงๆเลยนะเนี่ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอีกเออ
เฮ้ย เฮ้ยอิจิโกะครุสกิอิจิโกะโอเค
โอ้หัวขาว
4 ดาวเฮ้ยถือว่าดีอยู่ดีอยู่ ถือว่าคุ้มอยู่ <laughs> คุ้มเลยว่า350 Robux กู700แล้วนะ ขอตัว Legendary อ่ะไม่เป็น
นี่หมุนมากูยังไม่เห็น legend เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ยังไม่เห็นเยอะยังไม่เห็นแดงเลยเนาะ
ยังไม่เห็น เออยังไม่เห็นสีแดงเลยนะตั้งแต่หมุนมา
อ๋ออิจิโกะอ่ะอิจิโกะหนึ่ง ไม่ใช่มันมีอิจิโกะ3เลยนะมึงบ้าเปล่าคอแตกไปแล้วอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
จะไปดิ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 เฮ้ยหยุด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  อันเนี้ย
เออ
คือ
สมเหรอ
เราต้องเก็บให้ครบ4ตัวเว้ยเดี๋ยวให้ดู นี่แล้วมันจะกลายเป็น กิกกี้กิกกี้แบบ ultimate
กิกกี้อันติเมท
คือมันมีเหลืองมีเขียวมีแดงมีฟ้าแบบกูก็ไม่รู้เหมือนกันแบบ
ไอ้กิกกี้อันติเมททำอะไรได้
ก็เป็นกิกกี้แบบรวมทั้ง <laughs> 4ธาตุเป็นตัวเดียวไง
<laughs> สมกับเป็นกิกกี้
โอ้กระจอกว่ะแม่งเลยไม่เจอ legendary เลยนะกูส่งมา10ลูกน่ะ
อืม
เฮ้ยตอนนี้มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในนี่นะได้จากไอ้กล่องนั่นนะสมบัติ
ตัว legend เหรอหรืออะไร
ไอ้กล่องเนี่ยไอ้กล่องได้จากแคปซูลเนี่ยไอ้แคปซูลเนี่ย
อ่าฮะ
เรามีโอกาสได้ละ
เพิ่มโอกาสเหรอ
มันเพิ่มโอกาส ได้แคปซูลฟรี
ลงไปก็ได้แต่เงินอีกอะ
เฮ้ย
เอ้ยเหลืองขาดอะไรอะเหลืองเหรอ
เหลืองกูมีแล้วดิขาดเขียวแดง
ขาดขาวเหรอ
เขียวแดง
แดงขาว
โอ้ย
เออ เพิ่งเห็น legend ครั้งแรกนะเมื่อกี้
จ้ามึงเห็นแล้วเหรอกูยังไม่เห็นเลย
หมุนผ่านไปหมุนผ่านไปอะไอ้เหี้ย เฮ้ยแดง
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยได้นี้ดีอยู่ เป็นตัว5 ดาวมันเหมือนไข่วะเซียนลามกเปล่าวะหรืออะไรวะ
ไม่ในไอตัว มันเหมือนในนั่นอะใน
อันเตอร์เหรอ
ฟูเมทัลอะฟูเมทัลอะ
เหรอเอ้ยกูก็ลืมไปแล้วว่าฟูลเมทัล
อืม แต่ว่า หนวดมันคนละสีเปล่าวะไม่รู้ดิไม่แน่ใจ เขามันคนละสี
เดี๋ยวนะฟูลเมทัลเหรอ
มัน
ตัวไหนวะ
มันหน้าเหมือนคนหนึ่งอะเออคล้ายๆอะแต่ว่าไม่น่าใช่ว่ะ
ไอตัวพ่อมันวะ เอ้ยแต่ทำไมมัน3-3อย่างงี้วะ
ไอ้รอบๆตัว
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้รอบๆตัวมึงมันคืออะไรวะ
อควากูอความันใส่แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย โบ๊ะ แต่นั้นเอ้ยมาแล้วเมื่อกี้ question mark กูต้องได้แล้วเนี่ยเฮ้ย เหลืองว่ะอ้าวเหลืองกูมีแล้วนี่ว่ะ เฮ้ยเหลืองกูมีแล้วมึงให้กูทำไมเอาไปแลกคนอื่นโอเค อ๋อขอบคุณครับเหลืองมันมีแต่เหลืองว่ะ แฟว เฮ้ยเยี่ยมแม่งเหลืองเยอะเกินเฮ้ยมันไม่มีแดงไม่มีฟ้าเลยเหรอวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยบ้าบอเกมมึงเอากูแล้วเนี่ย ตอนนี้4 รอบ ลุย ขอ legend สักตัวหนึ่งพอเลย โอ้ ไม่ได้ อีจิเกอร์
มันยัง ไม่โผล่มาให้เห็นเลยไอ้เหี้ย โผล่มาให้เห็นอยู่ทีเดียวนั่นไง
เนี่ย
legend
กูไม่เคยแบบสุ่มได้ legend แบบหล่อๆเท่ๆเลยเคยสุ่มครั้งแล้ว skip ออกไปแม่งได้ legend หาย
ลงสคริปต์ดิเผื่อจะได้ legend อีกรอบ
ไม่น่าได้ได้
มันคือตัวอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเซียนลามกโคนเหรอไม่รู้ว่ามันชื่อว่ากบอ่ะคังคกหรืออะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ย โอ้อย่างเงี้ยว่าอย่างเยอะเลย
เหลืองอีกแก
แล้วทำไมได้เหลืองวะ อ๋อนี่ไงเมื่อกี้มีแดงอยู่ โอ้ไอ้นี่แล้วเอ้ยแต่ก็ยังดีเผื่อเอาไปขายได้ตัว10 บาท20 บาทแล้วก็ว่าไป จัดไปไฟกระพริบพี่น้องชาวไทย กูบอกเลยว่า 20,000 Robux กูหมดภายในเดือนเดียวอ่ะมึงคิดดู
อืม หมดเพราะเกมเฮียนี่
เอาไปเลย กูได้ตัวนี้เกลอะ อะไรวะ
อืมผ่านไปแล้ว
อืม <laughs>
ผ่านไปแล้วคือไม่ได้แหละ
มึงเกลือจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหอย่างเกลือเลยนี่หว่าอ้าวไป เลยอ้าวพัดดูดิกูอยากรู้ว่าพัดเนี่ยจะขนาดไหนวะ มันจะได้ง่ายขนาดไหนวะกูถามจริง
<chuckles> เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงไอ้เกม
สุดยอด <chuckles>
สุดยอดเลยว่าเกมกระจอกแพงก็แพงโถ่ เฮ้ย
เฮ้ยแดงแดง
เหลืองโอเคกูไปแลกก็ได้ทั้งนั้นอ่ะเฮ้ยแต่มันแดงมัน epic เลยนะเว้ย
<chuckles> มา มาให้ลุ้นให้ดีใจเล่นนี่
แต่มันต้องเก็บทั้งหมด4ตัว3ตัวดิมันน่าจะหาง่ายว่ะไปแลกกับสีอื่นคงไม่ได้ เฮ้ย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  โอ้ ได้ตอนไหนก็ดีนะแต่เบจิต้าเนี่ยน่าเล่นนะเพราะว่า stat มันดีขึ้นไปดูครับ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  กูมองตามแล้วแบบมึนหัวว่ะ
อืม
โป๊ะ ริวมาครับผมริวมามึงได้ไหมเอ้ยริวมายัง มาแล้ว Legendary
จัดไป <chuckles>
ยากอ่ะ4 ต่อ 1,000อ่ะกูพูดแบบนี้กี่รอบแล้วเนี่ย Legendary มันต้องมาแล้วว้าว common ครับผมไอ้เหี้ยเกม
เกมดี
โอ้โห อิจิโกะมึงรวมไปเลยกูรำคาญมึงแล้ว มาพัดเลยนะเว้ยอันนี้คือพัดเลยนะเว้ย พัดแล้วมันต้องโหดดิวะไป Legendary มาแล้วโอ้โหสีขนาดนี้โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
อืม เออเลยไปแล้วโอ้โหเออฮืออือฮือ
โอ้โห โอ้โห เป็นไง ลงตรงนี้ด้วยไอ้
<chuckles>
8ตัวแรกตัวเดียวโถทำไมวะ มึงไม่น่าจะให้ต้องให้มันเยอะ
เหลืองอีกแล้ว
สวย
ไม่ใช่
เนี่ยเป็นไงนะเกมดี e-sport จริงๆไม่รู้กี่แคปซูลไม่รู้
ไม่รู้
ไม่สนใจครับลุยต่อครับ โอ้โห ทำไมได้ริวมาวะริวมามันเก่งเหรอวะ ตัวใหม่มันน่าจะเก่ง เอา epic ไปขาย สักหน่อยได้ไหมแล้วริวมาอีกอะเดี๋ยวดู stat ริวมาดิ17 damage เองเหรอมึงเอา
อืมอืม
จริงดิเหี้ย17 damage patch ไหนเนี่ยมาแล้วนี่ไงโอ้โห
ทำเชี่ยอะไรได้บ้างเนี่ย17 damage
อันนี้ของจริงเว้ยกูว่ามันได้อันเนี้ยขอสีแดง เฮ้ย สีแดงว่ะ
เอ้ย เอ้ยเอาเรื่
โอ
อง
fire fire บรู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 ยัง
อีโว ดีครับ
ขาดสีฟ้าอีกสองโอ้มันยากไอ้ต้องขาดสีฟ้า ไปเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ย โอ้อพัดแม่งให้กูอ่ะอันนั้นคือดีคือดีคือดี อะไรอ่ะ โอ้เบจิต้ากูเบื่อหน้ามากเลยมึงให้กูโคตรเดียวดูมึงดูหน้ามันเลยมึงดูหน้ามันไอ้แล้วมึงถ่ายมุมสูงทำเหี้ยอะไรมึงดู
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ถ่ายมุมสูงทำไมวะ rate อ่ะน่าจะให้เยอะหน่อยอ่ะ
ไป กี่รอบแล้ววะ
ไม่รู้ว่าแต่เยอะอยู่อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเพื่อไม่ให้มันแบบไอ้นี่เกินเราจะกดไปเลยมาเดี๋ยวกดไปอีก3แพ็คพอละ อ่ะเนี่ยพอละ งั้นมันเลยไม่งั้นมันเปิดไม่ได้ มา พัมพามพัมพามโอ้โห คุโรสกิจิโก้ ได้4 ดาวแล้ว เฮ้ย คุโรสกิจิโก้ อันนี้4 ตัวโอ้โห โอเคเก็บสะสมก็ได้ทั้งนั้นมันมีจิโก้1 กับ 2ว่ะ3ไม่น่ามี
ไม่แน่ไม่แน่สามอาจจะมี
เฮ้ยเนี่ยเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เออ
กาชามันไม่เกมนี้ไม่มีดวงว่ะดวงไม่มีจริงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปดิ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
<chuckles> อีกนิดเดียวไอ้เหี้ย
โอ้ ยิ่งสุ่มยิ่งท้อว่ะ เฮ้ย โอ้โห
เออ
ขอ
หลายรอบแล้วนะ
โอ้ มันมาให้แบบ ดีใจฮะ
เออ
กูขอละ5,000 Robux อะ legendary สักตัวหนึ่งอะ ไม่มีวะแม่งเอ้ย ท้อแต่อย่าถอยเว้ยเราต้องได้เว้ย โอ้โหเป็นไงล่ะมึงเขียวทั้งหน้าจอเลยไหมล่ะ
<chuckles>
อันสุดท้ายละ เฮ้ยดีไอ้ตัวนี้ดีอยู่มันน่าจะขาดใช่นี่อันสุดท้ายพอละโก 3,000 Robux 3,800 Robux ไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าไม่รู้กี่ลูกแต่ว่านั่นแหละสุดท้ายละ เอ้าไอ้เบจิต้ามึงนี่โอ้ยังไงกูก็ต้องได้มึงไม่ต้องห่วงหรอก ซูมไปก่อนเลยแล้วกัน มาเลยเนี่ยสี่เลย มันแตกต่างยังไงวะกูถามจริง rate มึงเนี่ย <laughs> โอ้โห เวจิต้ามึงทำดีวะโอ้โหตัวฟ้าไม่มีเลยนะเว้ยตั้งแต่กูดูมาเนี่ย ไม่มีตัวฟ้าเลย มีแต่ตัวเหลืองวะ ไม่มี โหมันต้อง ขนาดไหนวะใจมันต้องมาขนาดไหนวะที่แม่งต้องสุ่มแบบ 2-3 หมื่น Robux อะ
เอ๊ะเอาเรื่องเกินสองสามหมื่นเลยเหรอ
ไปลูกสุดท้ายพอแล้วชีวิตนี้กูจะไม่สุ่มกาชาเกมอีกเลยไปเลยไป ให้ตัวนี้กูก็ได้ พอกูพอละแค่นี้ละ หมดละ
พอใจแล้ว
พอละ ไม่ครบไปไหม ครบละนี่อ่ะ เฮ้ยไปเลยตาเท่ามึง ยังอันนี้ได้มึงอยู่เนี่ยไปตัวสุดท้าย พอ 3,800 Robux โอเค แม่งไง